บทเสวนาโดยพระคริสต์แห่งยุคสุดท้าย ความแตกต่างระหว่างการกล่าววาจาและคำสอนกับความเป็นจริงความจริง บทตัดตอน ตอนนี้พวกเจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าการได้รับความจริงและการเข้าสู่ความเป็นจริงความจริงขึ้นอยู่กับอะไร สิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการแสวงหาความจริงและการปฏิบัติความจริง เพียงสองสิ่งนี้ง่ายๆเท่านั้นเอง แม้ความจริงที่พระเจ้าทรงแสดงจะได้รับการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ความเป็นจริงของความจริงไม่ได้อยู่ในรูปของลายลักษณ์อักษร และมนุษย์ก็ยิ่งไม่อาจเข้าใจหรือตระหนักรู้ได้จากลายลักษณ์อักษรที่มีอยู่ ดังนั้นต้องทำอย่างไรเล่าจึงจะเข้าใจความจริง โดยส่วนใหญ่แล้ว การเข้าใจและการได้รับความจริงทำได้ด้วยการปฏิบัติและมีประสบการณ์กับพระวจนะของพระเจ้า มีประสบการณ์กับพระราชกิจของพระองค์ ด้วยการแสวงหาความจริง และด้วยความรู้แจ้งจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้คนจะตระหนักในความเป็นจริงของความจริงได้ก็ด้วยการปฏิบัติความจริง และมีประสบการณ์กับความจริง ความเป็นจริงของความจริงเป็นสิ่งที่มาจากประสบการณ์ เป็นสิ่งที่มนุษย์ใช้ในการดำเนินชีวิต ความจริงไม่ใช่ทฤษฎีที่ว่างเปล่า ไม่ใช่วลีเรียบง่ายรื่นหู ความจริงคือภาษาที่อุดมด้วยพลังชีวิต คือคติพจน์นิรันดร์แห่งชีวิต คือสิ่งที่สัมพันธ์กับชีวิตจริง และล้ำค่าที่สุด ซึ่งสามารถติดตัวคนเราไปได้ในชีวิต ตลอดช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง อะไรคือความจริง ความจริงคือรากฐานของการดำรงอยู่ในชีวิตของมนุษย์ เป็นหลักธรรมของการปฏิบัติในการประพฤติปฏิบัติตน และจัดการกับสิ่งทั้งหลาย ความจริงให้ทิศทางและจุดประสงค์ในชีวิตแก่คนเรา ทำให้คนเราสามารถใช้ชีวิตตามสภาพเสมือนมนุษย์ของบุคคลที่จริงแท้ และดำรงชีวิตอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าอย่างนบนอบและนมัสการต่อพระองค์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนจึงไม่อาจใช้ชีวิตโดยปราศจากความจริงได้ ดังนั้น ตอนนี้เจ้าพึ่งพาสิ่งใดหรือในการใช้ชีวิต เจ้ามีความคิดและทัศนคติอย่างไร อะไรคือทิศทางและจุดประสงค์ในการทำสิ่งต่างๆของเจ้า หากเจ้ามีความเป็นจริงความจริง ชีวิตของเจ้าก็จะมีหลักธรรม ทิศทางและจุดประสงค์ หากเจ้าไม่มี ชีวิตของเจ้าก็จะไม่มีหลักธรรม ทิศทางและจุดประสงค์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้ากำลังดำรงชีวิตอยู่ตามปรัชญาของซาตาน ตามสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นวัฒนธรรมตามประเพณี นั่นเป็นวิธีดำเนินชีวิตของผู้ไม่มีความเชื่อ พวกเจ้ามองเรื่องนี้ทะลุปรุโปร่งหรือไม่ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ คนเราต้องแสวงหาและยอมรับความจริง การได้รับความจริงนั้นเป็นเรื่องง่ายหรือไม่
เป็นเรื่องง่ายหากเราพึ่งพาพระเจ้า
ในขณะที่พึ่งพาพระเจ้า คนเราก็ต้องพึ่งพาตนเองเช่นกัน เจ้าต้องมีความเชื่อนี้ มีปณิธานนี้ และความประสงค์เช่นนี้ในหัวใจของเจ้า พร้อมกับพูดว่า ฉันไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางอุปนิสัยเยี่ยงซาตานอันเสื่อมทราม ไม่อยากถูกอุปนิสัยเหล่านั้นควบคุมและหลอกให้หลงกล ซึ่งทำให้ฉันกลายเป็นคนเขลาโดยสิ้นเชิง และทำให้พระเจ้าชังฉัน ถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันก็จะไม่คู่ควรกับการมีชีวิตเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เจ้าต้องมีความรู้สึกเช่นนี้อยู่ในหัวใจของเจ้า จากนั้นเมื่อสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นกับเจ้า หากเจ้านำความจริงที่เจ้าสามารถเข้าใจ และตระหนักรู้ได้ไปใช้ในชีวิตจริง และสามารถนำไปปฏิบัติได้ในทุกเรื่อง แล้วเช่นนั้นความจริงจะไม่กลายเป็นความเป็นจริงของเจ้าหรือ และเมื่อความจริงได้กลายเป็นความเป็นจริงของเจ้าแล้ว เจ้าจะยังกังวลอยู่อีกหรือว่า ชีวิตของเจ้าจะไม่เติบโตอยู่ เจ้าสามารถกำหนดพิจารณาได้อย่างไร ว่าบุคคลผู้หนึ่งครองความเป็นจริงความจริงหรือไม่ การนี้สามารถมองเห็นได้จากสิ่งที่พวกเขาพูด บุคคลที่ได้แต่กล่าวคำพูดและคำสอนนั้นไม่ได้ครองความเป็นจริงความจริง และแน่นอนว่าย่อมจะไม่ปฏิบัติความจริง ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาพูดจึงว่างเปล่าและไม่อยู่บนความเป็นจริง คำพูดของใครบางคนที่มีความเป็นจริงความจริงจะสามารถแก้ไขปัญหาของผู้คนได้ พวกเขาสามารถมองเห็นแก่นแท้ของปัญหาได้อย่างชัดเจน โดยคำพูดที่เรียบง่ายเพียงไม่กี่คำ ปัญหาที่กวนใจเจ้ามาหลายปีย่อมสามารถได้รับการแก้ไข เจ้าจะเข้าใจความจริงและเจตนารมณ์ของพระเจ้า สิ่งทั้งหลายจะไม่ลำบากยากเย็นสำหรับเจ้าอีกต่อไป เจ้าจะไม่รู้สึกว่าถูกพันธนาการและตีกรอบอีกแล้ว และเจ้าจะได้รับอิสรภาพและได้รับการปลดปล่อย สิ่งที่บุคคลเช่นนี้พูดคือความเป็นจริงความจริงหรือไม่ นี่คือความเป็นจริงความจริง หากเจ้าไม่เข้าใจปัญหาของตน ไม่ว่าคนคนหนึ่งกล่าวสิ่งใด และสิ่งที่พวกเขาพูดก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ เช่นนั้นแล้ว สิ่งที่พวกเขาพูดก็คือคำพูดและคำสอน คำพูดและคำสอนสามารถจัดหาสิ่งที่จำเป็นและช่วยเหลือผู้คนได้หรือไม่ คำพูดและคำสอนไม่สามารถหล่อเลี้ยงหรือช่วยเหลือผู้คนได้ และไม่สามารถแก้ไขความลำบากยากเย็นที่เป็นจริงของผู้คน ยิ่งกล่าวคำพูดและคำสอนมากเท่าใด พวกเขาก็ยิ่งทำให้ผู้ฟังรำคาญมากเท่านั้น ผู้คนที่เข้าใจความจริงย่อมพูดจาแตกต่างออกไป พวกเขาสามารถชี้ให้เห็นรากเหง้าของปัญหา หรือต้นเหตุของอาการป่วยได้ด้วยคำพูดไม่กี่คำ แม้ประโยคเดียวก็สามารถปลุกผู้คนให้ตื่น และระบุประเด็นปัญหาที่เป็นกุญแจสำคัญได้ นี่คือการใช้คำพูดที่มีความเป็นจริงความจริงมาแก้ไขความลำบากยากเย็นของผู้คน และชี้ให้เห็นเส้นทางปฏิบัติ ในยุคสุดท้าย พระเจ้าผู้ประสูติเป็นมนุษย์ได้เสด็จมาแล้ว อะไรคือสิ่งที่มนุษย์ควรได้รับมากที่สุด หากพวกเขาเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธ์กับชีวิตจริง สิ่งนั้นคือความจริง คือชีวิต ไม่มีสิ่งใดนอกเหนือจากนี้อีกแล้วที่มีนัยสำคัญ เมื่อพระคริสต์เสด็จมา สิ่งที่พระองค์ทรงนำมาด้วยก็คือความจริง คือชีวิต พระองค์เสด็จมาเพื่อจัดเตรียมชีวิตแก่ผู้คน ดังนั้น คนเราจะเริ่มเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธ์กับชีวิตจริงได้อย่างไร คนเราต้องทำอย่างไรจึงจะได้รับความจริงและชีวิต พระเจ้าได้ทรงแสดงความจริงไปมากมายเหลือเกินแล้ว ทุกคนที่หิวโหยและกระหายในความชอบธรรม ควรกินและดื่มพระวจนะของพระเจ้าจนอิ่มหนำ พระวจนะของพระเจ้าล้วนเป็นความจริง และพระวจนะของพระองค์ยังอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือ มีสิ่งล้ำค่าทุกหนทุกแห่ง และมีขุมทรัพย์อยู่รอบตัว ขณะที่ชื่นชมยินดีกับความอุดมสมบูรณ์ของดินแดนคานาอานอันงดงาม หัวใจของผู้ที่รักความจริงย่อมเปี่ยมไปด้วยความเบิกบาน มีความจริงและแสงสว่างอยู่ในทุกประโยคของพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขากินและดื่ม ทั้งหมดนั้นล้วนล้ำค่า ผู้คนที่ไม่รักความจริงย่อมนิ่วหน้าด้วยความเศร้าหมอง พวกเขานั่งอยู่ในงานเลี้ยงและทนทุกข์อยู่กับการกันดารอาหาร แสดงให้เห็นความน่าเวทนาของตน สิ่งที่บรรดาผู้ที่สามารถแสวงหาความจริงได้รับนั้นจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ส่วนพวกที่ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ย่อมจะพบกับทางตัน เรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการเรียนรู้ที่จะแสวงหาความจริงในทุกสิ่ง และเข้าถึงการเข้าใจความจริง เรียนรู้ที่จะปฏิบัติความจริงและสามารถนบนอบพระเจ้าได้อย่างแท้จริง นั่นเองคือสิ่งที่เป็นการเชื่อในพระเจ้า การเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธ์กับชีวิตจริง ก็คือการได้รับความจริงและชีวิตนั่นเอง ความจริงถูกใช้เพื่ออะไรหรือ ความจริงถูกใช้เพื่อให้โลกฝ่ายวิญญาณของผู้คนอุดมสมบูรณ์ขึ้นหรือ หมายให้ผู้คนได้รับการศึกษาที่ดีหรือ ดังนั้น ความจริงช่วยแก้ปัญหาใดของมนุษย์เล่า ความจริงมีอยู่เพื่อแก้ไขอุปนิสัยเสื่อมทรามของมนุษย์ แก้ไขธรรมชาติที่เปี่ยมบาปของมนุษย์ ทำให้ผู้คนดำรงชีวิตอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และทำให้พวกเขาใช้ชีวิตตามสภาวะความเป็นมนุษย์ที่ปกติ ผู้คนบางคนไม่เข้าใจว่าความจริงคืออะไร พวกเขารู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าความจริงช่างลุ่มลึกและเป็นนามธรรม และความจริงก็เป็นความลึกลับอย่างหนึ่ง พวกเขาไม่เข้าใจว่าความจริงคือบางสิ่งสำหรับให้ผู้คนปฏิบัติ เป็นบางสิ่งสำหรับให้ผู้คนนำมาใช้ บางคนเชื่อในพระเจ้ามาแล้วสิบหรือยี่สิบปี และยังไม่เข้าใจแน่ชัดว่าความจริงคืออะไร บุคคลประเภทนี้ได้รับความจริงแล้วหรือ ผู้ที่ยังไม่ได้รับความจริงนั้นน่าเวทนานักมิใช่หรือ ช่างน่าเวทนาเหลือเกิน เหมือนที่ขับร้องในบทเพลงสรรเสริญนั้นว่า พวกเขากำลังนั่งอยู่ในงานเลี้ยงและทนทุกข์จากการกันดารอาหาร การได้รับความจริงนั้นไม่ยาก และการเข้าสู่ความเป็นจริงความจริงก็ไม่ยากเช่นกัน แต่หากผู้คนรังเกียจความจริงอยู่เสมอ พวกเขาจะสามารถได้รับความจริงหรือไม่ พวกเขาไม่สามารถ ดังนั้นเจ้าต้องมาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเสมอ ตรวจสอบสถานะภายในของตนที่รังเกียจความจริง ดูว่าเจ้ามีการแสดงออกถึงการรังเกียจความจริงอย่างไรบ้าง และหนทางใดในการทำสิ่งทั้งหลายที่เป็นการรังเกียจความจริง และในสิ่งใดบ้างที่เจ้ามีท่าทีที่รังเกียจความจริง เจ้าต้องตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ให้บ่อย ตัวอย่างเช่น มีใครบางคนเตือนสติเจ้าโดยพูดว่า เจ้าไม่สามารถทำหน้าที่ของเจ้าได้โดยพึ่งพาแต่เจตจำนงของตัวเจ้าเองเพียงอย่างเดียว เจ้าควรทบทวนตนเองและรู้จักตัวเองด้วย ซึ่งเจ้าก็โกรธและย้อนให้ว่า วิธีทำหน้าที่ของฉันไม่ดี แต่วิธีทำหน้าที่ของตัวคุณเองกลับดีอย่างนั้นหรือ ฉันทำหน้าที่ของฉันอย่างนี้ แล้วมันผิดตรงไหน พระเจ้าทรงรู้ใจฉันอยู่แล้ว นี่เป็นท่าทีประเภทใด ใช่ท่าทีของการยอมรับความจริงหรือไม่ ก่อนอื่น คนเราต้องมีท่าทีที่ยอมรับความจริง เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตนเอง การไม่มีท่าทีประเภทนี้ก็เหมือนไม่มีภาชนะไว้รับสมบัติ เป็นผลให้เจ้าไม่สามารถได้รับความจริง หากบุคคลหนึ่งไม่สามารถได้รับความจริง ความเชื่อในพระเจ้าของเขาย่อมสูญเปล่า จุดประสงค์ของการเชื่อในพระเจ้าคือการได้รับความจริง หากคนเราไม่ได้รับความจริง เช่นนั้นความเชื่อในพระเจ้าของพวกเขาย่อมล้มเหลวเสียแล้ว อะไรคือการได้รับความจริง นั่นคือเมื่อความจริงกลายเป็นความเป็นจริงของเจ้า เมื่อนั่นกลายเป็นชีวิตของเจ้า นั่นคือการได้รับความจริง นั่นคือความหมายของการเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าตรัสพระวจนะของพระองค์เพื่อสิ่งใด พระเจ้าทรงแสดงความจริงเหล่านั้นเพื่อสิ่งใด เพื่อให้ผู้คนยอมรับความจริงได้จนถึงขั้นที่ความเสื่อมทรามถูกชำระให้บริสุทธิ์ เพื่อให้ผู้คนสามารถได้รับความจริง จนความจริงกลายเป็นชีวิตของพวกเขา หาไม่แล้ว เหตุใดพระเจ้าจึงจะทรงแสดงความจริงมากมายนักเล่า เพื่อแข่งขันกับพระคัมภีร์หรือ เพื่อสร้างมหาวิทยาลัยแห่งความจริง และฝึกผู้คนกลุ่มหนึ่งหรือ ไม่ใช่ทั้งคู่ แทนที่จะเป็นเช่นนั้น การนี้หมายที่จะช่วยมวลมนุษย์ให้รอดอย่างครบบริบูรณ์ เพื่อให้ผู้คนเข้าใจและได้รับความจริงในที่สุดต่างหาก ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเชื่อในพระเจ้า
การได้รับความจริง และเข้าสู่ความเป็นจริงความจริง
จากนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเจ้าเข้าสู่ความเป็นจริงความจริงอย่างไร และพวกเจ้าสามารถทำได้หรือไม่